อะไรก็ตามที่สามารถถ่ายทอดความรู้ให้คนเก็บเอาไว้ เรื่องของอาหารถือว่าเป็นสิ่งที่คนไทยนี่ขาดไม่ได้แล้วเรามี passion มากๆเลยนะครับแต่ลองคิดดูแล้วกันนะครับว่าอาหารเพื่อสุขภาพหลายคนอาจจะมองว่าเป็นสิ่งที่กินยากกินแล้วมันจะต้องไม่อร่อยแต่ก็มีแบรนด์ร้านอาหารแบรนด์หนึ่งนะครับที่ถือว่าแจ้งเกิดขึ้นมาได้อย่างสง่างามนั่นก็คือโจนส์สลัดหลายหลายคนรู้จักโจนส์สลัดคือจะเป็นตัวการ์ตูนนะครับที่มาอธิบายเรื่องของการกินอย่างมีสุขภาพดีเรื่องการกินผักแต่ว่าโจนส์สลัดเป็นมากกว่านั้นและเป็นอย่างไรวันนี้ไปคุยกับคุณก้องโจนส์สลัดกันครับ ทุกคนรู้จักร้านโจนส์สลัดครับขายอาหารเชิงสุขภาพต้องถามก้องเพิ่มเติมนิดหนึ่งเริ่มต้นอะไรเป็นแรงบันดาลใจครับ
ย้อนไปสิบกว่าปีแล้วครับที่ก็คือตอนนั้นเป็นเนื้องอกงอกขึ้นมา
เออ
ตรงขาข้างล่างเนี่ยฮะแล้วงอกเร็วมากคือไม่รู้ตัวเลยพอไปเจอไปตรวจดีๆครับ
อืมอืม
เอ็ม อาร์ ไอ ซี ที สแกนอะไรเสร็จปุ๊บก็โอ้โหคุณหมอก็ฟันธงว่ามีโอกาสเป็นมะเร็ง
อืมอืม
เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
เฮ้ย
ก็คือแบบ
โทษนะครับตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ยี่สิบนิดๆเองฮะตอนนั้นคือแบบมันปุ๊บปั๊บมากแล้วเราก็เลยแบบโอเครีบผ่าตัดอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งพอผ่าเสร็จอะโชคดีก็คือไม่ได้เป็นมะเร็ง
อ่า
แต่คุณหมอก็บอกว่าเฮ้ยมันมีโอกาสงอกมาใหม่นะตอนนั้นพอคุณหมอคิดว่าเป็นมะเร็งอะครับพอเขาตัดเสร็จอะเขาต้องคว้านเนื้อรอบๆออกด้วย
อ่าเอานึกออกนึกออก
ซึ่งมันก็ต้องมาฝึกเดินกายภาพนานอะไรอย่างเงี้ยฮะก็กลายเป็นว่าเออเราก็อยากจะ ทำยังไงให้ไม่ต้องมาเป็นซ้ำอะไรอย่างเงี้ยอ่าก็เลยเริ่มแบบตั้งเป้าหมายให้ตัวเองว่าอยากกินผักวันละชามอะไรอย่างเงี้ยตอนตั้งแต่ตอนนั้น
มีสุขภาพดี อ้าวแล้วแล้วสมัยนั้นมันเกิดเพราะพฤติกรรมการกินของเราหรือมันเกิดเพราะอะไรครับ
คือถ้าเอาจริงๆอ่ะทางการแพทย์เขาไม่รู้เลยว่ามันเกิดจากอะไรนะครับอย่างตอนแรกก็คุณหมอก็งงว่าเฮ้ยมันมันมันขึ้นมาได้ยังไงแต่ว่าโดยลักษณะมันเนี่ยเข้าข่ายการเป็นแบบมะเร็งมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าเราก็คล้ายๆกับว่าเอออยากจะ
อืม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  อืมอืม โอเค
save ให้มันทุกด้านให้ได้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอ่ะโอเคนั้นก็ตั้งเป้าหมายว่าเราสิ่งที่เราควบคุมได้ก็คืออ่ะการดูแลสุขภาพคือกินผักเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่ะก็เลยตั้งเป้าหมายตอนนั้นว่าอาจจะกินผักให้ได้วันละชาม
อืมอืม อ่าอ่าอ่า เมื่อแต่จากกินผักมาสู่การเปิดร้านที่ตอนนี้ประสบความสำเร็จมากเนี่ย
โอ้ ครับ
เส้นทางมันเป็นไงครับ
ตอนแรกเนี่ยไม่ได้ไม่ได้คิดเลยว่าจะมาทำแบบถึงขนาดนี้นะครับตอนแรกก็คิดว่าเออเราอยากทำร้านอาหารสุขภาพเล็กๆแล้วก็ทำเสร็จเนี่ยคือขายไม่หมดอ่ะเรากินเองก็ได้ <laughs> คิดแบบว่าสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ยนะครับโชคดีที่ได้เริ่มต้นเนี่ยก็คืออ่าน้าเขยนะครับของแฟนก็คือเป็นชาวออสเตรเลียชื่อว่าน้าโจนก็คือสอนเราทำน้ำสลัด
อืมอืม อืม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  อืมอืมอืม อ๋อ
ครับก็เลยเอาชื่อคนสอนทำน้ำสลัดอะมาตั้งเป็นชื่อร้าน
โอเค
ก็เลยเป็นร้านโจนสลัด
โจนส์สลัด
<laughs> ใช่
ไม่ใช่โจรแบบ pirate นะ
ใช่ครับ ก็ทำมาเรื่อยๆครับก็ตอนแรกทำมาโดนไล่ที่บ้างอะไรบ้างรู้สึกว่าเอ้ยขาย
อืม
product อย่างเดียวไม่ได้
อืม
ต้องแบบทำแบรนด์ด้วยก็เลยมาเริ่มทำโซเชียลมีเดีย
อ๋อ เออเออ
โซเชียลมีเดียเราทำเสร็จถ้าเราเป็นแบบคนที่คนอื่นไม่รู้จักเลยอย่างเงี้ยทำแล้วจะทำไมคนต้องมาติดตามเราก็เลยตั้งคำถามก็เลยแบบอ่ะลองเปลี่ยนคอนเซ็ปต์เป็นแบบเล่าเรื่องสนุกสนุกโดยใช้แบบ character ลุงโจรเป็นการ์ตูนที่เราวาดขึ้นเองอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้การ์ตูนนี้นะเพราะบอกว่าเฮียรู้จักโจนส์สลัดเนี่ย
ครับ
จากการ์ตูนก่อน
ครับ
เนื้อหาที่มีมันโดนใจเสียงตอบรับเป็นยังไงวิวัฒนาการของไอ้เจ้าตัวการ์ตูนนี้เป็นไงครับ
โห เปลี่ยนมาหลายแบบ
มันเป็นยิ่งกว่ามันเป็นยิ่งกว่าแมสคอตอีกนะฮะ
ครับคือจริงๆต้องบอกว่าหลายๆอย่างเกิดจากความบังเอิญอย่างหน้าลุงโจรตอนนี้ที่เห็นอยู่ทุกวันนี้พี่วิทย์ไม่ใช่ โลโก้แรกด้วย
อ้าวจริงเหรอ
คือจริงๆมันมีโลโก้แรกที่มันทำมาก่อนหน้านั้นแล้ว
อ่าอ่า
ผมอยากทำการ์ตูนให้ความรู้เนาะเล่าเรื่องแล้วเราวาดรูปไม่เก่งคือถ้าจะให้เราวาดแบบไอ้โลโก้แรกอะซึ่งจ้างเขาวาดมาเนี่ยเรารู้สึกเราวาดไม่ได้
อืมอืม อืมอืม
เราก็เลยเอาจมูกมันมาเอาหนวดมันมาเอาผมมันมาแล้วที่เหลือเราวาดเองต่อเล่นๆแล้วก็ทำเล่นๆกะว่าโพสโพสเดียวแต่พอโพสไปเฮ้ย
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
feedback ดีคือคนชอบมาชมมาบอกว่าเฮ้ยทำอีกสิอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบอ่ะทำมาเรื่อยๆจนสักพัก
อืมอืม เออ
เอาคนจำได้แต่ไอ้มาสคอตไอ้ที่เราวาดเล่นๆน่ะ <laughs> ก็เลยแบบเอามีสองอันคนจำอันเก่าไม่ได้แล้วนั่นก็เปลี่ยนเป็นอันใหม่เลย
โอ้มัน
ครับ
work มากทีนี้จากแมสคอตปั๊บแล้วพอมาทำร้านแน่นอนคนละทักษะละอันนั้นทักษะ storytelling เนาะ
ครับ
อันนี้เป็นทักษะที่ต้องมาบริหารจัดการร้านละนะครับได้ข่าวตอนนี้ยอดขายสามร้อยกว่าล้านเรามีกี่สาขาอะไรคือจุดเด่นของเราเพราะหลายคนคนไม่ชอบกินผักจะบอกว่าเฮ้ยร้านนี้น่ารักนะแต่แต่แต่เราเราไม่เราไม่กินอ่ะมันไม่ใช่จริตเราอ่ะทำไงครับ
ครับ ครับครับ จริงๆจริงๆไม่เป็นไรนะครับก็คือเราถ้าคอนเซปต์เราเราอยากเป็นความสุขของคนกินผัก
อืมอืม
ก็คือถ้าคนกินผักอ่ากินเยอะกินน้อยจริงๆเข้ามามีหลายเมนูให้เลือกมีผักแบบน้อยๆก็มีนะครับผักแบบเยอะๆก็มีแต่ว่าทุกเมนูจะออกแบบให้มันกินกับผักแล้วอร่อยอะไรอย่างเงี้ยจริงๆถ้าพี่วิทย์อยากฝึกกินผักนะครับจริงๆเราแนะนำมีเมนูแบบข้าวหน้าแซลมอนไวกิ้ง
อืมอืม อืมอืมอืม
นะครับจริงๆมันเป็นข้าวหน้าแซลมอนเลยฮะ
อ่าฮะ
ที่มันคล้ายๆกับเวลาไปกินซูชิอ่ะแต่ถ้าเรากินซูชิแบบเป็นคำคำเดียวเนี่ยมันโอเคเนาะแต่ถ้ากินหลายๆคำเนี่ย
อ่าอ่าอ่า อย่าเลี่ยน
อ่ามันจะเลี่ยน
อืมอืม
เราต้องเอาผักใส่เข้าไปเพื่อให้มันตัดเลี่ยนฮะ
โอ
อ่าอย่างเงี้ยมันจะมีแบบการออกแบบเมนูที่เราคิดมาแล้วว่าเออแบบเนี้ยแล้วมันกำลังดีแล้วมันก็ทำให้คนแบบอ่าทั้งอาจจะชอบกินผักหรือไม่ชอบกินผักเนี่ยค่อยๆซึมซับอ่าแล้วมันก็เป็นความสุขของการที่แบบมาได้กินอาหารที่ดีต่อสุขภาพ
้ อ่าอ่า คนที่ร้านที่ขายผักขายสลัดชื่อว่าไม่ได้มีโจนส์สลัดเจ้าเดียวเนาะ
ครับ
อะไรคือสิ่งที่เราดึงดูดคนเป็นเพราะ branding คุณภาพของผักหรือว่าส่วนไหนครับ
ครับจริงๆผมเชื่อว่าอย่าง branding เนี่ยไม่ว่าจะคอนเทนต์ต่างๆครับมันทำให้เรากับเขาลูกค้า ใกล้ชิดกันมากขึ้นเนาะเขาเห็นเราเขาเอ้ยเคยเจอใน
อืมอืม
Facebook เคยเจอใน TikTok อ่ะอยากมาอุดหนุนเราแต่ในระยะยาวเนี่ยสุดท้ายเราขายอาหารครับ
อ่า
มันก็ต้องอยู่ที่ product อยู่ที่อาหารเราต้องอร่อยอ่าถึงจะมีแบบลูกค้ามาซื้อซ้ำฉะนั้นทุกอย่างผมว่ามันต้องควบคู่กันไป
โอเค ถามว่าคนกินผักนะ เราได้ผักมาจากไหนแล้วน้ำสลัดที่เด็ดๆมีอะไรบ้างคนไปปั๊บเดี๋ยวจะได้ลองกินเมนูแนะนำมีอะไรบ้างเอาสองอย่าง
ครับผม ครับก็ อย่างน้ำสลัดเนี่ยเราทำแบบ homemade เลยครับก็คือทำแบบทุกวันนะครับแล้วก็ส่งตรงที่ร้านนะครับส่วนผักเนี่ยตั้งแต่ตอนแรกพอพ่อพ่อเห็นเราเปิดร้านก็เริ่มปลูก <laughs> ปลูกผักนะครับปลูกทำฟาร์มของตัวเองสักพักเอาเริ่มปลูกไม่ไหวขายดีเกินก็เราก็เลยเริ่มอุดหนุนเกษตรกรนะครับก็รับ้มาจากหลายภาคส่วนเลยบางบางอ่าบางรายเราก็คล้ายๆทำเป็น
โอ
contract farm ให้เขาปลูกให้แล้วก็ส่งให้เราแล้วก็น้ำสลัดที่แนะนำก็จะมีหลายตัวเลยครับจริงๆพวกขายดีพวกซีซ่าพวกเนี้ยก็จะขายดีเพราะว่าของเราเนี่ย
อืมอืมอืม
จะเป็นน้ำสลัดแบบ homemade เลยครับพี่วิทย์เดี๋ยวนี้เวลาเรากินสลัดนะครับไม่ว่าจะไปแบบตามร้านอื่นๆที่มันไม่ใช่ร้านสลัดโดยตรงเนาะส่วนมากเราไปเจอแต่แบบน้ำสลัดที่เขาแบบซื้อตามซุปเปอร์มาร์เก็ตมาขายแล้วอ่าดังนั้น
อุตสาหกรรมอ่า สลัดอุตสาหกรรม
มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่น้ำสลัดเรายังทำแบบ
อืมอืม
homemade คืออย่างซีซ่าเนี่ยโอ้ผมใส่แอนชูวีไปเป็นตอนๆแบบเยอะมากใส่ชีสจริงๆใส่แบบวัตถุดิบจริงๆอะครับแล้วปั่นจริงๆ
อืมอืม ครบเครื่อง
ใช่นะมันมันจะได้รสชาติแบบเออเป็น
จุใจ
original แล้วมันเป็นรสชาติแบบที่ ต้นตำรับที่มันแบบเป็นน้ำสลัดจริงๆ
สุดยอดมากท้ายที่สุดนี้สมมติว่าคนดูอยู่เนี่ยอยากจะฝากอะไรมีเมนูแนะนำเด็ดๆบ้างไหมครับ
ครับก็จริงๆโจนส์สลัดครับก็มีเมนูสลัดเนาะที่เราดังตอนนี้ที่กำลังขายดีก็เป็นพวกเมนู wrap นะครับสลัด wrap มันก็จะเป็นเหมือนกับเราเอาผักทั้งชามเลยฮะมาม้วน
สลัดแรปมีความหมายว่าอะไร
<laughs> ไม่ใช่ wrap แบบนั้น <laughs> เป็น
<laughs> อ๋อไม่ใช่แบบนั้น
wrap แบบเอาเอาเอาผักทั้งชามมาแล้วใส่ในแป้งแล้วก็ม้วนซึ่งเราจะคลุกน้ำสลัดไปให้เลยครับมันกินง่ายมากมันเน้นแบบ
มาม้วน อ่า โอเค
ทำมาออฟฟิศอะไรเงี้ยครับมาที่ร้านหยิบไปอันนึงเนี่ยก็คือถือไปด้วยเดินไปด้วยกินไปด้วยก็ได้นะครับแล้วก็เมนูข้าวเราก็ขายดีเมื่อกี้ที่แนะนำก็จะเป็นตัว
อ่าอ่า
signature ของเราเป็นข้าวหน้าแซลมอนไวกิ้งก็ตัวซอสมันจะแบบ เผ็ดนิดๆเป็นซอสสูตรพิเศษที่เราแบบคิดขึ้นเอง
ฟังกันแล้วใครสนใจอยากรักสุขภาพนะครับทั้งคนที่ชอบกินผักแล้วหรือคนที่อยากจะเริ่มกินผักเริ่มต้นที่นี่เลยนะครับโจนส์สลัดครับ